สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Waranun Channel ดูดิรู้ด้วย โอ้ รู้ด้วยพอบอกว่าสวัสดีค่ะ ยกมือสวัสดีด้วยโอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับทุกครับก่อนเร็วทุกครับก่อน คลิปนี้นะครับ แนนก็จะเอาไปลงที่เพจด้วยนะคะ แฟนเพจแนนอินฟินิตี้นะคะว้าย อุ้ย มันอันนั้นน่ะ โอ้ย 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 ไอ้นี่ที่บ่อรถหนีบ โอ้ย เจ็บชิบเป่งเลย แม่เจ็บ แม่เจ็บ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ครับทุกครับนี่สวัสดี ช่อง Waranun Channel ด้วยนะคะ กับ แฟนเพจ แดนอินฟินิตี้ ด้วยนะครับ คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมาทักทายFC ที่น่ารักทุกคนนะคะแล้วก็ ตอนนี้มาอัปเดตหน่อยนะคะก็ไปตอนนี้กำลังจะไป ที่กทมกันนะคะแล้วก็ ไปซื้อ
ได้ใช่ไหม
ของอะไรนิดหน่อยใช่
แม่ลงไปนะมาอยู่กับลูก
เอา
แล้วลูกทำไง
ครับ ลูกก็ป้อนขนมอย่างเดียวเลยทุกคน เดี๋ยวลงไปซื้อของก่อน
เละหมดแล้วอ้วน
ปาก
ผม หน้าดำ
โอ้ชอบเช็ดลูกหน้าดำ ทำไมแมสนี้เหม็นน้ำลายเนี่ย วันนี้ทำผมเองนะคะ เดี๋ยว เตรียมตัวลงไปข้างล่างก่อน โอ๊ย เจ็บเลย เอาตังก่อน ตอนนี้เราแวะอยู่ที่สตาร์บัคนะคะ คุณแม่ไม่ได้กินชา ไม่ได้ซื้อชา มาจาก ไอเนี้ย ไม่ได้ซื้อชาจากแก่งคอยก็เลย มาแวะนี่ดีกว่า อ้าวน้องพร้อม เตรียมตัวจะไปด้วยนะดูแล้วอะ
ไม่ไปหรอกตัว
ไป เราไปด้วยกันโอ้ยเราลืมเอาตังค์ไป ไม่ได้ซื้อนั้นมาไม่ได้เอาอันนั้นมา ที่จับ ก็มาอยู่ลืม เย่ เรามาแล้ว นะคะทุกคน เดี๋ยว มันไม่มีที่จับมา มันถ่ายด้านข้าง เอาชาเขียวปั่นวิปครีมแก้วใหญ่ค่ะ
ชาเขียวปั่นใส่วิปครีมแก้วใหญ่ครับ
ค่ะ มีครัวซองนมสดไหมคะ
ขา
ครัวซองนมสดมีไหม
ครัวซองเนยสด
นมสด
ครัวซองนม
เมื่อก่อนมีนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ครัวซองนมสดมีแต่ช็อกโกแลตเนยสด
ไม่เอาค่ะ
มีแต่ครัวซองเนยสด แล้วก็มีอัลมอนด์
ไม่มี ไม่เอาค่ะ
เป็นรายการเดียวนะครับที่อยู่
ค่ะ อ่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้ ทุกคนมันไม่มีที่วางนะ ทำผมสวยไหมวันนี้ แนนทำสวยทำผมสวยไหม กำลังจะไป วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่งเคลียร์งานเสร็จเมื่อวาน โอเค
ตอนนี้ลูกค้ายังไม่รู้
ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปก่อนไป ก็เซ็นทรัลเวิลด์ก็ตรงนั้นไงตรงแถว ที่แนนบอกโอ
เราจะไปเซ็นทรัลอะไร
ลองไปดู
ลาดพร้าวอยุธยาปิ่นเกล้าแจ้งพระรามสองพระรามสาม
ลองดูแจ้งก่อน
อยู่ปากเกร็ด
ฮะ
อยู่ปากเกร็ด
ดูเหมือนไกลเนาะ
43 กิโล
เหรอ
เซ็นทรัลเวิลด์58ลาดพร้าว 50
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์58ใช่ไหม
อืม ปทุมวัน
หรือลงไปดูเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนไหม
ไปเลยไม่ต้องไปดู
เนาะ ก็นั่นแหละ ทำไมแอร์ไม่เย็น
เซ็นทรัลเวิลด์นะเริ่มแล้วนะ
เซ็นทรัลเวิลด์ แต่มันจะแบบ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียง
ไม่
แบบอะไร
ใต้ไปตาม
มันจะไม่ค่อย
เอาที่แนนชัวร์ดีกว่า
เอาลองแจ้งก็ได้ลองแจ้งแหละ
เออ
ลองแจ้งมันก็เหมือนมีอะไรเยอะอยู่นะ อุ้ยฟิลเตอร์ลงหน้าอ้วน กิกกี้ คุณแม่ทำผมสวยไหม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
คน วันนี้เป็นวันหยุดคุณแม่ก็ ไป ข้างนอก แป๊บหนึ่งเย็นๆน่าจะกลับมา เพราะว่าแม่ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ไปหาซื้อของมาใช้ต่อยอดต่อนั่นแหละ
เปิดให้ลูกยัง
ยังเลย เปิดได้เลยไม่ต้องไปเข้าอะไรใหม่ใช่ไหม
ครับ
เอา พร้อมนอนไม่หนูไม่นอน
เอาปิดการ์ตูนเนี่ยมันก็นอนเองอะ
ปิดตูนเนาะปิดตูนดีกว่า อ่ะ แม่ปิดตูนนะ อ่ะ ดู เฮ้ย อย่าบอกอ๋อ อยากกินด้วย
อีก 100 เมตร ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดหนึ่ง ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดหนึ่ง ขับต่อไปบนหนึ่งอีก 12 กิโลเมตร
นั่นน่ะ บีบใจอีกไอ้อ้วนเอ้ย เอ้ย เอ้ยนอนได้แล้ว เห็นกินอีหยังกินน้ำมด กินน้ำมด กินได้เมิดทุกอย่าง อะไรอะไร โอ้ ยังไม่ได้เปิดช่องเลยอ้วน พบกับ ช่องเฮียพอ Channel และคลิปนี้น้องพร้อมเอาไปลงที่เพจ น้องพอสลูกพ่อโอแม่แนนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นชื่อพร้อมลูกพ่อโอแม่แนนแล้วนะคะ อ่ะให้แม่นอนตักเหรอ ให้แม่นอนตัก วันนี้น้องพร้อมมาไหน วันนี้พี่พร้อมมาไหน บอกก่อน บอกคนดูก่อน บอกคนดูก่อน วันนี้พี่พร้อมมาไหน พี่พร้อมมาไหนครับ พี่พร้อมครับ พี่พร้อมมาไหน บอกคนดูก่อน วันนี้พี่พร้อมมาไหน วันนี้พี่พร้อมมา กรุงเทพเหรอ อ่ะให้นะ วันนี้พี่พร้อมมากรุงเทพครับ จับหูแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนาว อ้าย
พร้อมดึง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  ดึง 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 พร้อม กัดกัด
ปาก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  พบกับช่อง เฮียพร้อม Channel เพี้ยมือเลยนี่ ถ้าหนูดื้อแม่จะเพี้ยหนูอย่างนี้นี่เลย กลัวไหม กลัวไหม น้องพร้อมดื้ออ่ะ แม่จะเพี้ยน้องแบบนี้ นี่เลย เห็นไหม ข้างนี้ด้วยเหรอ ข้างนี้ด้วย นี่น้องดื้อไหม น้องดื้อไหม สองข้างเลยน้องดื้อมากเลยใช่ไหม น้องดื้อมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องเอาหวีติดไปด้วยนะคะ เอาหวี โอ้โหหวีพรมแล้ว เอาหวีติดไปด้วย เพราะว่าถ้าเอาหวีติดไปด้วยนางจะนิ่งขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ถ้า เอาไม้ไปด้วยนี่ไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าแบบเป็นแม่ใจร้ายอะไรเงี้ย ก็หาว่า อะไรคะ เอ้า ช่องผมหนูหล่อไหม ช่องผมหนูหล่อ ไปถามคนดูซิชมผมหนูหล่อไหมคะ ชมผมน้องหล่อไหมครับเอาหอมแม่ก่อนหอมแม่ยังหอมแม่ยังอุ้ยแม่ไม่หวีหรอกลูกแม่ไม่หวี อ่ะ
เลี้ยวขวาที่แยกห้วยขวางเข้าสู่ถนนประชาสงเคราะห์แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนน
หวยขวา หวยขวา
ทันไหมเนี่ย
ประชาสงเคราะห์
14 13 12 11 10
เบาๆดูดีๆมอไซค์อ่ะ แต่โอ้ เดี๋ยวเรามาไหว้อันนี้กันเนาะ เรามาไหว้พระพิฆเนศ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนประชาสงเคราะห์แล้วเลี้ยวซ้าย
ที่เสียตังค์นะ
เออ นี่ซอยนี้เปล่าซอยนี้แหละ เข้าข้างหลังก็ได้
ตรงไหนอ่ะ
ซ้ายมือ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ประชาสงเคราะห์ 36
เออทางที่ออกมาโอ้โหแค่นี้ก็ลืมแล้วคุณพ่อ อุ้ยชุด กี่เผาที่นี่เต็มเลย กี่เผาที่นี่เต็มเลยค่ะ วันนี้คุณแม่ทำผมสวยไหมแม่น้องพร้อมแม่น้องพร้อมทำผมสวยไหม
โอ้ยเฮ้ยไปสิวะ
โอ้ย
เดี๋ยวโดนเขาด่าอีก ทางม้าลายไม่จอด
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก
ทางนี้ปะแม่
ซ้ายมือใช่ไหม ใช่ทางนี้ไหม
ใช่มั้ง เข้าแล้ว
เออ คุณแม่ถ่ายไง
ใช่เหรอ เอาไม่ใช่
กลับรถแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ประชาสงเคราะห์ 36
มีที่จอดไหม จอดนี่เหรอ
ค่ารับฝากรถไหมครับ เท่าไหร่ครับผม ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าจอดได้ไหมป้าตรงเนี้ย
ชั่วโมงละ40เหรอ
20
ตรงนี้จอดได้ไหมล่ะ
ได้
โอ้เรียกเขาแม่แล้วเนี่ย
ป้า
ถึงแล้วนะคะ ตลาดห้วยขวาง ตลาดห้วยขวางเอาโทรศัพท์นี้ลงไปไหม เราจะรับประทานอาหารที่นี่กันหรือว่าที่ไหนดี อุ้ย ตรงไหนเนี่ยคุณพ่อ อ๋อข้างหลังหน้าร้านนวดเหรอ
ครับ
ระวังซี่โครงรถเราด้วยนะ ขยับหน้าหน่อยนึง
เดี๋ยวขยับแป๊บนึง
เบาๆเบาๆไม่ต้องรีบ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เอาน้องพร้อมมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ ว่าน้องพร้อมมา ไหนอยู่ไหนทำอะไรอยู่ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาที่ตลาดห้วยขวางนี่ไงนะกระเป๋า ตลาดห้วยขวางนะคะ จะมาไหว้ พระพิฆเนศเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแป๊บนึง มาไหว้พระพิฆเนศนะคะ ที่ห้วยขวางจ้า นี่ค่ะ
ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่มาถวายนางรำในวันนี้นะครับ
สวยงามมาก
ขอให้ครอบครัวของท่านจงประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวย
ไปช้อปปิ้งต่อจ้า
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับ
ค่ะ วันนี้ ก็มาที่ตลาดเลียบด่วนแล้วนะคะ เป็นตลาดนัด เมื่อกี้ไปตรงตลาดห้วยขวางมานะคะ อันนี้ก็อากาศดีมาก นะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเป็นบางช็อตบางมุมนะคะ ที่สามารถถ่ายได้เนาะ เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้าดีกว่า